สังขบุรีน้ำป่ามาเร็วกว่าทุกปี เร่งขนย้ายหนีกันจ้าละหวั่น เกิดฝนตกหนักตลอดคืนที่ผ่านมา เกิดน้ำป่าไหลหลากในแม่น้ำซองกาเลีย ผู้ประกอบการร้านค้าขนของกลับบ้าน หยุดประกอบกิจการจนกว่าจะเข้าสู่ฤดูหนาว ผู้สื่อข่าวรายงานว่าวันนี้ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่บริเวณจุดเล่นน้ำซองกาเลีย หมู่ แปด ตำบลหนองลู อำเภอสังขบุรี จังหวัดกาญจนบุรี ผู้ประกอบการร้านอาหาร ซึ่งตั้งอยู่ริมแม่น้ำซองกาเลีย เร่งเก็บซุ้มนั่งทานอาหารที่ตั้งกลางน้ำ และอุปกรณ์ในร้านค้าที่ตั้งอยู่ริมแม่น้ำซองกาเลีย ขึ้นรถยนต์ เพื่อนำกลับไปเก็บไว้ในพื้นที่ที่ปลอดภัย หลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดฝนตกหนักในพื้นที่อำเภอสังขบุรี โดยเฉพาะพื้นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าทุ่งใหญ่นเรศวรด้านตะวันตก ซึ่งเป็นพื้นที่ป่าต้นน้ำ ส่งผลให้เช้าวันนี้ระดับน้ำในแม่น้ำซองกาเลียสูงขึ้นอย่างรวดเร็ว มีสีขุ่นโคลน และมีกระแสน้ำที่ไหลเชี่ยว ทั้งนี้เพื่อป้องกันความเสียหาย
ขณะที่นายสุริยศักดิ์ เหมือนอ่วม นายอำเภอสังขละบุรี มีคำสั่งให้กำนัน ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่เฝ้าระวังเหตุการณ์น้ำป่าไหลในพื้นที่ หลังจากที่จังหวัดกาญจนบุรี โดยนายอธิสัน อินตรา ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี ได้มีหนังสือแจ้งเตือนประชาชนในพื้นที่ให้เฝ้าระวังสถานการณ์พายุฤดูร้อน ในช่วงวันที่ สิบหกถึงยี่สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พร้อมทั้งให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเตรียมความพร้อมหากได้รับการประสานขอความช่วยเหลือ ทั้งนี้จุดเล่นน้ำซองกาเลีย เป็นสถานที่ท่องเที่ยวสำคัญอีกแห่งของอำเภอสังขละบุรี ที่เป็นที่รู้จักของประชาชนและนักท่องเที่ยว เนื่องจากมีความสวยงามของเกาะแก่ง เป็นจุดเล่นน้ำ พักผ่อน และสร้างรายได้ให้คนในชุมชน ซึ่งจะเปิดให้ท่องเที่ยวได้ตั้งแต่ช่วงเดือนพฤศจิกายน ช่วงปลายเดือนพฤษภาคม แต่เนื่องจากปีนี้ฤดูฝนมาเร็วกว่าทุกปี ทำให้ผู้ประกอบการร้านค้าต้องหยุดกิจการไวกว่าทุกๆปีที่ผ่านมา และบริเวณสะพานอุตมานุสรณ์ หรือที่รู้จักกันในชื่อสะพานมอญ จุดท่องเที่ยวสำคัญของอำเภอสังขละบุรี เจ้าหน้าที่กำลังตรวจสอบระดับน้ำ รวมถึงทำการเก็บสิ่งกีดขวางทางน้ำบริเวณคอสะพาน